โอ้ยมีแตงโมจริงๆด้วย
อ่ะ ฉากแตงโมในตำนานมาเลยค่ะ
เอาล่ะ
acting coach เข้าหน่อย acting coach เข้าหน่อย
เป็นหนูนะเป็นหนูหนูจะเลือกชิ้นที่มันสั้นแล้วก็เล็กที่สุด
เฮ้ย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 ก็ อะไรนะไม่ได้
ทำไมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าอะไรมีเหตุผลไหม
เพราะเดี๋ยวพี่คิมห่วง
เอาแค่คล้ายๆเอาแค่คล้ายๆอ่ะล
อ่า
อง
เราต้องทำยังไงเราต้องแบบ
มือสั่นไปหมดแล้วมือสั่นไปหมดแล้วอ้าวจิ้มมาก่อนให้พี่หมากจิ้มมาก่อน
ป้อน จิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม
อ่ะ
มี feel เหมือนหิว
เอาถอยหลังเลยค่ะถอยหลังเลยค่ะ
feel หิวขอชิ้นใหญ่ๆ
ยังไงฮะป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ไอ้
มาป้อนหน่อย เอาแล้วล่ะ
หมากต้องป้อนคืนไหมอ่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวผมป้อนเอาอีกอันไหม เอาอีกชิ้นหนึ่งไหม
ขออนุญาตนะคะ
ไม่เห็นเหมือนในละครเลยอ่ะ
ไหนครับ
เขาบอกแล้วว่าเขาแบบ สะดวกใจแบบนี้มากกว่า
อ๋อน่ารักค่ะ
เดี๋ยวนี่มันช้ามันเร็วไปเขาถ่ายรูปไม่ทันเอาใหม่อ่ะ slow slow หน่อยอ่ะหนึ่งสอง โอ้ ฉากแตงโมในตำนานขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ
น่ารักมาก
ไม่แล้วเดี๋ยวยกให้ไปเลยสิคะยกให้ไปเลยสิคะ
เราจะโดนซีนอะไร เราจะโดนซีนอะไร
เอาล่ะ
อ่ะต่อไป
ต่อไป
สำหรับฉาก B ไหนฉาก B คะฉาก B ผู้โชคดีฉาก
เชิญเดี๋ยวผมจะยืน
ฉากบีเป็นใคร
B จะเป็นฉากอะไรไปดูเลยค่ะ
คุณอย่าเพิ่งบอกใครเรื่องของเราได้ไหม
โห
ดราม่าว่ะ
inner ต้องมาแล้วอันเนี้ย
ดราม่าเลย
เรื่องของเรา
ต้องมีน้ำตรงน้ำตาป่ะ น้ำตาเทียม
เราเคยมีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอ
เฮ้ยร้องแล้วนะได้ยินแบบนี้ร้องแล้วนะ
อย่าคิดมากนะ
บทหนูพูดว่าอะไรนะ
มันก็เหมือนไฟฟ้าสถิตอ่ะ คนทั่วไปเขาก็ ฟ้าติดกันทุกวัน
ของเธอพูดยาวอยู่นะ
เศร้ามากอ่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้ อย่าเพิ่งไปบอกใครเรื่องของเราได้ไหม นี่ต้องพาเศร้าเลยนะพูดว่า
ครับ
อ่ะพร้อมไหมคะ น้ำตาต้องมาแล้วนะคะ
สู้ๆนะ เอาเลยป่ะคะ เธออย่าเพิ่งบอกใครเรื่องของเราได้ไหม
เฮ้ยอย่ายิ้มดิเฮ้ยอย่ายิ้มดิเราอ่ะอย่ายิ้มดิเออ
โค้ชคะพี่หมากโค้ชหน่อยค่ะพี่หมากโค้ชพี่หมากโค้ชเขาหน่อย
เอา อ่ะ ครับ โค้ชโชว์โค้ชหน่อยเราก็ตอบไปว่าเฮ้ย เคยมีแบบนั้นด้วยเหรอเรื่องของเราอ่ะไอ้ต้องอย่างนี้ต้องแบบจ้องจ้องเข้าไปในตามองตา
เราต้องดูดุมาแบบเข้ม
มองตาอะไรอย่างเงี้ยเข้มๆนะโอเคได้ครับเอาเลย
ๆแสงแบบไม่รักกันเลยโอ้ อะไรนะ
หนึ่งสองสาม
เธออย่าเพิ่งบอกใครเรื่องของเราเลยได้ไหม เรื่องของเรามันแค่ ไฟฟ้าสถิตนะ
เรื่องของเราอ่ะไฟฟ้าสถิตแค่นั้นแหละ
เรื่องของเราไฟฟ้าสถิตเป็นกระยึกกระยักกระยึกกระยักกระยึกกระยักอย่างนี้เหรอ
ก่อน
มันต้องพาเศร้านิดนึงอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ได้ ไม่ มันก็แค่ไฟฟ้าสถิตเท่านั้นแหละ
อ่ะอยากเห็นของจริงอ่ะ
อืม ฮะ
อ่ะลองแสดงให้ดูหน่อยได้ไหมเมื่อกี้อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมาก
โอ้ตายแล้
กับโบหน่อยค่ะ
ว
ไฟฟ้าสถิตมา
อะไรเหรอ ไม่มีเพลงเศร้าเลย
เธอไม่ใช่ละครตลก
หนูอ่ะเข้าใจพวกพี่ละ
เออ
เพราะคนเดินเยอะมาก
เออ
คุณกรณ์ คุณอย่าเพิ่งบอกใครเรื่องของเราได้ไหม
เก็บปีกจมูกด้วย
เฮ้ย บ้าเรื่องเรา ก็แค่ไฟฟ้าสถิตอ่ะคนก็ spark ติดกันได้ทุกวันใช่ปะ
ชินจ้า อ้า
ขอเสียงปรบมือให้หมากกับโบด้วยค่ะ ไปดูกันเต็มๆในละครนะ
ใช่
ต่อไป คุณซีค่ะฉากซีค่ะ
อ่ะซี
อารีนา
โอ้ยเราต้องไปแล้วสินะ
อ่ะ
เอาให้คุ้มกับที่ฝากลูกไว้กับยายวันนี้ค่ะไปดูฉากซีกันเลยค่ะ
ลูกกี่คนแล้วครับ หนึ่งคนนะฮะมีคนไหมครับ
จีน่า
โอ้ย
ยัง
หลบอะไรตรงนี้
มาแล้วไงแอบเนียนอยู่ใต้โต๊ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้หนีค่ะ
ไม่ได้หนีค่ะ
มานอนทำสมาธิ
มาทำสมาธิ
ก็คือให้เล่นว่านอนทำสมาธิตรงนี้
นั่งขัดสมาธิเอาก็ได้
หัวใจทำงานหนักไม่ไหว
พูดอะไรใคร อะไรของคุณ
นี่
ประมาณนี้ประมาณนี้
นาย นี่เขาด้นสดนะคุณรู้
คนร้าย
จริงเหรอ
ปะ อะไรของคุณอะไรของคุณพูดอะไรของคุณ
ถ้าอย่างนั้นผู้โชคดีของเราด้นสดได้เลยค่ะเป็นฉากใต้โต๊ะลงเลยค่ะลงใต้โต๊ะเลยค่ะ
อ่า โอเค ลงเอาลงจริงอ่ะเอาลงจริงด้วย
ลงใต้โต๊ะ ลงใต้โต๊ะ
แล้วเราต้องทำไง
ลงใต้โต๊ะคุณก็เข้าคุกเข่าไปหาเขาสิ เราด้นสดเลยเราอยากพูดอะไรกับเขาเราด้นสดเลย
ขอเช็คหน่อยนะขอตรวจสอบหน่อยนะ
ฮะ
เครื่องตรวจเท็จตรวจเท็จ
อะไรนะ
เครื่องตรวจเท็จ
ขอ อะไรนะ
โอ้ย
ขอเข้าเครื่องขอ
เดี๋ยวเอาอะไรนะ
โอเค
ขอเข้าอะไรนะ
ขอเข้า
ขอใช้เครื่องตรวจเท็จหน่อยนะ
ขอเข้าเครื่องจับเท็จหน่อยนะ ใจเต้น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 
พูดอะไรสักคำไหมคะรีน่า
อกคุณกรณ์เป็นยังไงคะอกคุณกรณ์
นมผมนิ่มไหมครับ
นั่งสมาธิสิ
ลีน่าเธอทำอะไรอยู่
แสดงดีมากก่อนนั่งสมาธิลุกขึ้นเลยค่ะขอบคุณค่ะคุ้มแล้วนะกับที่ฝากลูกไว้กับยายวันนี้นะคะ
เอาละ เอาละ ขอบคุณครับ
สุด
และสุดท้ายค่ะฉากดีค่ะมาเลยค่ะฉากดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉากดีเป็นฉากอะไรไปดูเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่จะบอกเลยว่าสองคนเขาก็ยังไม่รู้นะว่าเขาต้องเล่นฉากอะไร
จะวันเกิด
ครับ
นี่คือสดๆนะ
เออ
เรามาหาโอกาสหาเรื่อง move on จากเรื่องเศร้าๆให้ดีไหม
อ๋อ
อันนี้ใครเป็นใครอะ
แล้วแต่ แล้วแต่ให้เลือกเลยว่าใครจะอันโมโหมีอันโมโห
โอ เอาโรโฮมิเอาโรโฮมิ move on move on เอาโรโฮมิ move on
ซีนนี้ก็ยากเนาะ
เอาโรโฮมิ
ซีนนี้ก็แบบ
ไม่ยาก
สดเหมือนกันไม่ใช่ตอนเราเล่นอ่ะตอน
ยังไม่หาย
ใช่ตอนเล่น
เราเล่นอ่ะ
โอ้เอาโรโฮมิ
ก็จะแบบหอมมาก
move
สด
ประมาณนี้อามิโนโหมิมาจาก
ใช่
อาเวโรโอมิ
ไหน อยู่ในบทไหม
มันมีในบทแต่ว่า
อะมิโนโหมิอาเวโลโหมิได้หมด
วิธีการเล่นอ่ะมัน
งั้นเลือก
อยากเล่นกับใคร
ใครจะเป็นกรใครจะเป็นลีน่า
อยากให้โบเป็นก่อนปะครับ
นะ เต็มที่
งั้นนี่คือคุณกรณ์นั่นคือรีน่าไป
หรือว่าอยากจะได้คุณกรณ์จริงๆเอ้ย
อะไรจ๊ะ
โบอยากได้คุณกรณ์
คุณมาโยนให้ผมได้ยังไง
เราได้เต็มที่นะ เราได้เต็มที่นะเพราะว่าถือว่าเป็น
ฮะ
Fin Meeting
อะไรไงฮะ
งั้นคุณกรณ์มาเป็นคุณกรณ์จริง
เล่นทั้งคู่อ่ะเล่นเป็นกรทั้งคู่เลยเป็นกรทั้งคู่เลย
เอาวะล่ะ เออ คุ้มสุดละมั้ง
มาคุณกรต้องบอกว่าอะไร เรามาหาเรื่อง
อ๋อ
move on
เรามา move on
เรามาหาเรื่อง move on ไปอย่ามีเรื่องที่เครียดเลย
ใช่เดี๋ยวเรามีคาถาให้เธอ
นะ โอม
เอาเว
เอาโลโฮมิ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 
โหมิเอาเวโลโหมิ
เอาโลโฮมิเอาโลโฮมิไม่มีเรื่องเครียดนะจ๊ะ ครับ
ดูมือเขาก่อนดูมือเขาสิ
ยังไงฮะ
มือเขาสั่นแบบละลิกละลัวมากเลยค่ะ
ในใจอ่ะในใจแม่บอกมาหอมแก้มฉันแน่
ขอบคุณหมากกับโบมากนะคะแล้วก็เชิญทั้งสี่ท่านถ่ายรูปกับทั้งหมากทั้งโบด้วยเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกินแตงโมได้ไหม
ก็ แตงโมเกะกะนะฮะ
ถ่ายรูปเลย
โอเคเรายังไงดียังไงดียืนกลางยืนกลาง
ยืนกลางไหมหมากกับโบยืนกลางหมากกับโบยืนกลางไหมล่ะ
อ้าว โอเค
อ่ะ
ได้ครับ
ถ่ายรูปนะคะ พิเศษสุดมากๆใครจะรู้ว่าแค่เขียนคำถามจะได้มาเป็น ผู้โชคดีบนเวทีได้เล่นฉากสุดฟินฉากดราม่ากับหมากโบบนเวทีแบบนี้นะคะ พร้อมไหมคะ ทางนู้นโอเคไหมคะละค่ะขอบคุณทั้งสี่ท่านมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากับโบยังอยู่บนเวทีกับเราก่อนแต่ความเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดความฟินยังไม่หมดนะคะ ตอนนี้อยากให้ทุกคน ฟังดีๆนะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนเอามือล้วง
ล้วงอะไรครับ
ไปใต้เบาะค่ะ ล้วงไปใต้เบาะเดี๋ยวนี้เลยล้วงเลย
อ๋อ ตกใจหมด ใต้เบาะมีอะไรใครเจออะไรใครเจออะไรยกขึ้นมาหน่อยฮะใครเจออะไรชูขึ้นมา
ล้วงเลย ล้วงเลย ล้วงเลยเจอไหมเจออะไรคะเจออะไรไหม
ชูขึ้นมา เจออะไรเจออะไรหนึ่งเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง
ถ้าเจอแล้วชูขึ้นมาเลยเจอแล้วหนึ่งใครเจออีกสอง
สองสอง สอง
ใครเจออีกมีสามมีสาม
ไหนใครเจออีก นี่ไงสาม
อ้าวขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณถืออยู่ในมือคือกางเกงเป็นเหลือง
<laughs> ผมบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวทำแจกถูกป่ะใช่ไหม
ขึ้นมา
แจกทุกคนเหรอโอ้โห
เลยขึ้นมาเลย กางเกงเป็ดเหลืองขึ้นมาเลย
เชิญครับ
เฮ้ยถ้าเขามีกางเกงเป็ดเหลืองแล้วอ่ะเขาก็ต้องมีคนเต้นใส่กางเกงเป็ดเหลืองเต้นอะดิ
ได้ดูกันหรือเปล่าฉากเนี้ย
ใช่ไหม ได้ดูหรือเปล่าขึ้นมาเลยค่ะ
พี่หมากเขาทัวร์ทุ่มสุดตัวเลยนะ
เจ้าของกางเกงเป็ดเหลือง
ทำอะไรลงไปนะ
เอาแกะออกมาเลยแกะมาเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยเหรอ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ต้องแกะเลย
อุ้ยเหมือนในละครเป๊ะเลย
เหมือนในละครไหมคะ
เป๊ะๆเลย
แกะออกมาเลยค่ะไหนใส่อะไรกันมา ใส่กางเกงมาใช่ไหมคะ
อ่ะ
เพราะว่าที่ต้องมีกางเกงเป็ดเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ battle ค่ะ
ครับ
มีการเต้น battle กับคุณกรณ์กับฉากนี้เลยค่ะ
ทำไปได้ยังไง ว่างมากแล้วจิตเสียนะควรจะลุกมาฟิตร่างกายในท่านี้
แล้วอยู่จอโรงภาพยนตร์
ใหญ่มาก
เต็มตาไหมเต็มตาไหม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เออ
มีตัดต่อแบบนี้ด้วยจ้า
นี่ก็อีกหนึ่งฉากในตำนานของละครใต้เงาตะวันนะคะ
ทำตามอยู่ปะเนี่ย นั่นไม่ใช่หมากนะนั่นก่อนนะ ลืมมันไป
ฉากเต้นกับกางเกงเป็ดเหลืองถ้าอย่างนั้นรบกวนใส่กางเกงเลยได้ไหมคะสะดวกไหมคะไม่ต้องถอดค่ะไม่ต้องถอดเกงแกออกใส่สวมค่ะใส่สวมเฉยๆใส่สวม
สวมเหรอสวมเหรอ
เธอจะได้ไหมอ่ะเธอจะโป๊เปล่าอ่ะ
งั้นเธอไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรายืนบังให้ไหม
โอ้ไม่ต้องมั้งเอาถือเธอถือ
ฮะ
อ่ะถือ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 
แล้วกัน ถือ ทางนั้นไม่สะดวกใส่ใช่ไหมคะไม่สะดวกเนาะ
เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไหม
ไม่เป็นไรงั้นเราถือเป็นสัญลักษณ์แต่เดี๋ยวถ้ามันมันมากๆเราสามารถเอามาควงได้เลย
ไม่
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเต้น
แล้ว
battle เราจะให้คุณหมากแบบยืนดูเฉยๆหรือจะให้คุณหมากแบบว่าเป็นแบบ
เดี๋ยวคุณ
เฮ้ย cover แบบว่าแบบ dance practice อะ
ที่เราเตรียมกันมา
ไม่คุณไม่มีสิทธิ์งานนี้มันคืองาน Fin Meeting คุณไม่มีสิทธิ์
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อยากให้หมากเต้นด้วยหรือให้หมากยืนดูเฉยๆคะใครอยากให้หมากเต้นด้วยขอเสียงหน่อย
โอ้ยตายตาย
เขาเรียกร้องอ่ะ มันก็ต้องแบบ
เราเป็นคนของประชาชนก็ต้องทำตามเขาหรือเปล่า
อันนี้มันจะให้
นะ
feel เหมือนแบบ
ยังไงยังไง
อารมณ์ประมาณว่านำเต้นแอโรบิก
อ่า
หน้าห้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่
เราต้องทำยังไง
ให้คุณอยู่ตรงกลางแล้วข้างๆเดี๋ยวเนี่ยแล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็เต้น
า
ครับโอ้ย
<laughs>
ไม่ได้เตรียมมาเลย
เรา คือคุณกรณ์เราไม่ใช่หมาก
เหรอแล้วเราต้องเต้นยังไงอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนะ
แล้วก็เต้นเหมือนในฉากเลยไง
เหรอ
เดี๋ยวหนูนับ5 4 3 2 ให้พี่จะได้
โอเคมา
อ่ะ
เข้า
มาดิ
พร้อมไหมคะทางนี้
character เอาไหม
มาดิมา
คุณสามารถเอาเกงเป็ดเหลืองมาเป็น prop เอามาควงเอามาแบบสะบัดได้เลยนะ
ฟังเพลงก่อนไหมว่าเพลงจะเป็นยังไง
ไม่เพลงเอาเพลงสดเลยเดี๋ยวพี่เอาเต็มๆเลยนะทางนู้นอ่ะเอาสุดๆเลยนะเอาแบบ
เพลงเลยเพลงสดเลย ไม่มันขายหน้านะ
เราเปิดภาพไปด้วยได้ป่ะผมขอเต้นตามหน่อยได้ป่ะ
อ่ะได้เปิดภาพไปด้วยเลยนะคะพร้อมนะคะ
ได้ไหมฮะ
กล้องพร้อมไหมคะ
มุมนี้
มุมเสยนะคะ
อ๋อตายแล้ว
ไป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 
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะหันก้นมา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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
ขวาขวา
ขวา
ขวา
ซ้ายซ้ายเราอะขยับหน่อยเราขยับหน่อยซ้ายซ้ายขวาขวาขึ้น
ซ้ายเราขยับหน่อยเราขยับหน่อย
เอาละ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วจ้ะ
พอหอมปากหอมคอเนาะ
จ้ะ
หนู มันเช้าไปเหรอลูกหรือว่ายังไงคะ นี่กางเกงเป็ดเหลืองได้เต้นข้างพี่หมากนะ เนี่ย
ดูเขินดูเขิน
เขาอยาก
ชุดเขาเขินชุดเขาเขิน
กันมานะ อ่ะถ้าอย่างนั้นให้หมากตัดสินเลย
ฮะครับ
ว่าใครเต้นดีที่สุดใน3คนนี้ใช่
เมื่อกี้เหรอ โอ้โห ยืนนิ่งจ้ะ
ถ้าเป็นเราเราก็บอกว่าให้ตัวเองผมขอให้ตัวเอง
ไม่ก็ยืนนิ่งทั้งสามคนก็ให้ทั้งสามคนแหละเราก็
เออ
ให้ทั้ง3คนไปเลยให้รางวัลไปเลย
ได้รางวัลก็คือได้รางวัลอะไร
ให้เป็ด
เป็นลายเซ็น
อ๋อ
อ่า
ให้มากับโบ
เอาเป็นที่ระลึก
เซ็นเป็ดสดๆเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่า ไม่มีใครแก้เลยเซ็นกางเกงเป็ด
กางเกงเป็ด
อ่ะ เซ็น
ขอโทษเมื่อกี้กำลังเหม่ออยู่ว่าต้องเซ็นตรงไหนนะ
เออ เออ
เซ็นเลยดีแล้วแหละที่ไม่ใส่ไม่งั้นได้เซ็นเป็ดเลย
เพราะถ้าใส่อ่ะจะหันก้นเซ็นแล้วนะ
มา
อ่ะ
ที่ระลึกนะครับที่ระลึกกลับบ้านนะครับผมขออนุญาต
สดๆเล ย
คุณโบคุณก็ต้องเซ็นด้วยนะคุณโบ
อ้าว คุณเซ็นไปก่อนเลย
ได้เลยคุณจะเซ็น
อ๋อ
ครับ
ก้นข้างซ้ายหรือคุณจะเซ็นก้นข้างขวาดี
ตรงไหนครับ ตรงกลางเลยไหม
เป็ดตัวไหนเลือกได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ บอกเลยว่าความฟินของเราในวันนี้ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปที่จะได้ขึ้นมานะคะ บอกให้เต้นเยอะๆเต้นเยอะๆเนี่ยเราอะ ไหนดูดิดูลายเซ็นดิ
คนก็เขินไหม
อยู่ตรงเป็ดไหม
เรายังเหงื่อแตกเลยเนี่ย
โอเค อ่ะให้ผู้โชคดีทั้งสามท่านถ่ายรูปกับหมากโบเป็นที่ระลึกด้วยค่ะพร้อมกับชูเป็ดขึ้นมาค่ะ
โอเค ครับ
กางเกงเป็ด ขยับมาตรงกลางนิดนึงค่ะ นี่หรืออยากให้เขียนตรงไหนเพิ่มก็ได้นะคะ
ครับ
โอเคอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะรัวมากเลยค่ะอันนี้ไม่ใช่เสียงจากช่างภาพนะคะเสียงเอฟเฟกต์
โอ้โหมีอันนี้เอฟเฟกต์เหรอ เอฟเฟกต์เหรอ โอ้โห
เอฟเฟกต์
พี่เขาจัดให้เต็มหมดเลยขอบคุณทั้งสามท่านมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอฟเฟกต์เพิ่งมาไอตอนเราเล่นมุกกันไปเยอะแยะไม่มีแต้วติ้วแต้วอะไรเลย
เขามีมาบ้างแต่เขาไม่รัวเท่านี้
อ๋อ อ๋อ
อ่ะเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเหนื่อยแล้วเนาะหอบง่วงงเหงื่อแบบ
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกเนาะ
เดี๋ยวให้ลงไปซับเหงื่อพักผ่อนกันก่อนสักครู่หนึ่ง
แล้ว
ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้โบกับหมากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่กลับนะเดี๋ยวมาอีกแต่ว่าให้ไปพักก่อนเพราะว่าความพิเศษสำหรับแฟนๆยังคงมีอยู่ยังมีความฟินรออยู่นะคะอ่ะดูละครเรื่องใต้เงาตะวันแล้วคนชอบคุณกรณ์คุณรีน่าแล้วน่าจะมีคนหนึ่ง